ตะลุยกินยับงานตรุษจีนนครสวรรค์ปี 68 งานเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์เลยว่าปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการของกินของขายมาโคตรเยอะใครดูจบคลิปแล้วนับทันอย่าลืมเม้นต์มาบอกด้วยนะคะว่าพลอยกินไปทั้งหมดกี่ร้านมาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยต้องไปไกลถึงสำเพ็งก็ได้กินเจ๊สีห่อหมกย่าง
บอก ใคร ไม่ ไม่ต้อง
ห่วงว่ารสชาติจะเพี้ยนเพราะเจ๊สีตัวจริงมาย่างให้เสิร์ฟให้ถึงที่หมกเนื้อปลาอินทรีของเขารสชาติเข้มข้นกินคู่กับน้ำพริกน้ำปลาตัวเด็ดของเขาอะคือโคตรลงตัวเลย
ห่อ ได้กิน แมลง
ทอดร้านนี้จัดร้านได้ดูสะอาดสะอ้านน่ากินมากเลยทอดเขาก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะวันนี้พลอยจัดเป็นด้วงสาคูมา
แมลง วัน
30 บาท ทางร้านเขาก็จะนำไปทอดไปปรุงให้เราใหม่เลยนะบอกเลยว่าแมลงทอดได้กินตอนร้อนๆเนี่ยกรอบฟินสุดไปจัดกันต่อที่ร้านโคตรเกี๊ยวร้านสีร้านนี้จะมีทั้งทอดมันกุ้งแล้วก็เกี๊ยวทรงเครื่องจากบ้านสวนนะทรงเครื่องก็ต้มกันใหม่ๆร้อนๆเลยจัดเป็นเกี๊ยวทรงเครื่องไส้กุ้งกุ้งมาบอกเลยว่าแป้งเกี๊ยวคือบางมากแล้วไส้ของเขาคือแน่นจริงไปจัดเต้าหู้ทอดกันต่อที่ร้านตู้หู้ร้านนี้เขาจะอยู่ตรงต้นซอยทางเข้าเลยนะ
บอก แวบ ส้ม เกี๊ยว พลอย บอก แวบ ร้าน
เขาจะมีทั้งเผือกทอดแล้วก็เต้าหู้ทอดวันนี้พลอยจัดรวมกันมาเต้าหู้ทอดมาใหม่ๆร้อนๆได้กินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยฉ่ำๆแบบนี้
มา
มันจะมีความกรอบนอกนุ่มในทุกคนกินโคตรเพลินยังไม่ทันไปถึงไหนเลยทุกคนหันไปเจอตำนานขนมเบื้อง
นี้ ยัง
30 ปีเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนป้าขายชิ้นละ1สลึงแต่ว่าตอนนี้ขายชิ้นละ1
ปลา
บาทของเขาจะมีความบางได้กินตอนร้อนๆเนี่ยกรอบสุดๆของหวานเสร็จลิ้นพร้อมรับความเผ็ดแล้วจ้าไปจัดกุ้งแช่น้ำปลาร้านนี้บอกเลยว่ากุ้งแช่น้ำปลาร้านเนี้ยกุ้งเขาสดมากด้านบนเขาก็จะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปให้ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะท้ายด้วยการโรยหอมเจียวลงไปจุกๆกุ้งสดหวานเด้งกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บซีดครบรสแบบนี้บอกเลยว่าจะหยุดกินได้กี่โมงก่อนกินเผ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปหาของหวานดับความเผ็ดอีกไปจัดเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นร้านนี้โดนัทญี่ปุ่นร้านนี้เขาใช้เนยทอดนะคะแล้วก็จะมี
แป้ง กิน แวบ ดาน ตบ เนื้อ ได้ เมื่อ แวบ โดน
dip ชีสให้เราเลือกหนึ่งรส
แป้ง
โดนัทของเขาก็คือนุ่มละมุนมาก ส่วนตัว dip ของเขาก็หวานกำลังดีทุกคนกินพร้อมกันโคตรลงตัวกองสกิดบอกว่าขอกินน้ำชาเลมอนร้านนี้สักหนึ่งแก้วนี้เขาจะใช้เป็นเลมอนสดนะทุกคนกลิ่นหอมมากรสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆได้กินอะไรชื่นใจแบบนี้แล้วก็มีแรงเดินต่อไปจัดถังหูลู่ต่อเลยร้านนี้ขายไม้ละ
ตา ร้าน รถ แวบ
20 บาทถังหูลู่ร้านนี้เคลือบน้ำตาลมาได้กำลังดีไม่หนาไม่บางจนเกินไปย่างซอสไต้หวันร้านนี้พอยังไม่เคยกินนะมาเจองานนี้ก็ขอจัดสักหน่อยนี้ราคา
ถัก เห็ด ชุด
50 บาทนะพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวเห็ดจะมีความเหนียวหนึบนะทุกคนซอสไต้หวันของเขาเนี่ยจะออกหวานๆหน่อยกินแบบเปล่าๆหรือว่าจะจุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้ากันส่วนร้านนี้เห็นคนมุงเยอะมากทุกคนแทบจะเข้าไม่ถึงร้านพิซซ่าโฮมเมดชิ้นละ
ตัว ตัว จะ เป็น
10 บาทเขามีหน้าให้เราเลือกเยอะมากเขาทำไปขายไปร้อนๆแบบนี้เลยนะจัดหน้ารวมๆกันมาทั้งหมด
แล้ว พอย
4 ชิ้นเลยว่าตัวหน้าของเขาเนี่ยแน่นตัวแป้งจะกรอบผ่านร้านนี้เห็นป้ายแบบนี้บอกเลยว่า
บอก เดิน
signature ของเขาคือข้าวโพดนี้พลอยก็เลยจัดเป็นไอติมข้าวโพดมา1แก้วชาติหวานมันเข้มข้นนัวๆปังเวอร์ก็มานะคะ
วัน รถ ร้านแม่แอม
แวะไปอัปเดตกันหน่อยเผื่อจะได้อะไรมากินบ้าง
พลอย
ได้ขนมปังบราวนี่แล้วก็ครีมฮอนมา2 อันไปกันต่อขอจัดโค้กซ่าๆสักหนึ่งแก้วข้ามถนนไปริมน้ำมาทุกคนพลอยเห็นคนมุงร้านเนี้ยเยอะมากเรียกว่าขนมครกแป้งกรอบไม้ชาวนครสวรรค์มาเม้นบอกหน่อยนะ
ก่อน ก่อน เขาเรียก
พอแป้งเหลืองสุกแล้วเขาก็จะนำมาหยอดกะทิแบบนี้นะทุกคนแป้งเนี่ยกรอบมากก็จะมีความหอมของกะทิทุกคนพอได้กินคู่กันมันนัวๆดีถนนมาฝั่งริมน้ำเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันของกินโคตรเยอะและเครื่องเล่นต่างๆ
ตัว แล้ว ข้าม และ
ไม่ว่าจะเป็นม้าหมุนชิงช้าสวรรค์นะก็จะอยู่ตรงหาดทรายริมน้ำหมดเลยปีนี้เขาจัดไฟมังกรตรงริมน้ำอลังการมากเลยอะทุกคนดีพลอยเริ่มอิจฉาคนนครสวรรค์แล้วนะจะได้ไปถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้ทุกวัน
แล้ว ดู ที่
ภายในงานก็จะมีชุดจีนแล้วก็เครื่องประดับเกี่ยวกับตรุษจีนขายด้วยนะของกินของใช้ร้านค้าต่างๆ
ของ
ก็ยังมีอีกเพียบข้าวเกรียบเฮเดแม่จูนกะละแมแม่เกดก็มาด้วยนะ
ข้าว
แนะนำทุกคนให้เดินให้รอบงานนะ เพราะว่าจุดถ่ายรูปสวยๆคือเยอะมากเป็นว่าใครอยู่จังหวัดนครสวรรค์และใกล้เคียงก็มาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะจัดทั้งหมด
เอา งาน
12 วัน 12 คืนเต็มๆเลย วันศุกร์ที่
อวย
31 มกราจะมีแห่กลางคืน แล้ววันเสาร์ที่ 1 กุมภาจะมีแห่กลางวันด้วยนะที่มีแผนกำลังจะมาเที่ยวพลอยฝากคลิปนี้ไว้เป็นไกด์และตามรอยพลอยมาได้เลย
ไข่